มาครัทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Road to ในออฟแชมเปียนนะฮะช่วงโค้งสุดท้ายกันเลยนะแล้วก็ส่งท้ายกันด้วยคลิปนี้นะครับแมชตช์การทัมสามเศร้าชิงแชมป์ยูเอสนะฮะย้อนกลับไปในศึกคราวจิลกับปีที่แล้วนะไหนๆก็ไหนๆนะครับสนามคราวจิลนี่เป็นสนามที่เราได้มาสดๆร้อนๆนะฮะ แม่มันช่างเหมาะเจาะกับช่วง Road โร o ทูในออลแชมเปียนเลยเกินนะครับเรียกได้ว่ามาได้พอดีพอดีครับความเชื่อมโยงของคราวจิวแล้วก็ในออล c h a เปียนก็คือสถานที่จัดครับไปจัดกันที่ริยาดนะในออลแชมเปียนปีนี้สถานที่เดียวกับคราวจิวปีที่แล้วครับ มาครับแมตช์สเศร้าชิงแชมป์ทั้งทีก็เลยรับหน้าที่เป็นเจ้าของแชมป์นะฮะวันนี้เป็น LA k n i g h ไนะครับเจอกับ2บุผู้ท้าชิงอย่างคาเมโลเฮสครับแล้วก็อัน r ดรเดนอกจากจะใช้สนามใหม่ที่เพิ่งใส่เข้ามาล่าสุดนะฮะแมตช์สเศร้ามันใช้อาวุธได้ใช่ไหมฮะ เราก็เลยใส่อาวุธชนิดใหม่ที่มาพร้อมกับ DLC แ <From Boston. S 1> พ็คล่าสุดด้วยนะครับจำชื่อแพ็คไม่ได้นะ <Car. S 1> นักมวยปล้ำสองคนนะแล้วก็นันกบาส NBA สามคนโอ้โ oh. ห น่าจะเป็น DLC ที่โดนด่ามากที่สุดในภาคนี้ละมั้งก็มีอาวุธของ a อ y บิสนะครับเป็นไม้ที่มีตะปูตอกๆนะแล้วก็มีบาสเกตบอลครับที่มาพร้อมกับบรรดานักบาส n b เนีเอเอามาเคลี่ยงใส่หน้ากันแม่เราอยู่กับในออกแชมเปี้ยนมาหลายแมตช์พอสมควรนะฮะ ส่งท้ายโหลดทัวร์ไนออฟแชมเปี้ยนกันด้วยแมตช์นี้แล้วกันนะฮะ like มาแล้วก็เจ้าของแชมป์ US ครับนะักเทพนั้นนะฮะเมกาสตาร์ครับ L A <LA> Knight The WWE You can be L A Knight Definitely set to make an impact มากรรมาการสั่นละครั้งเลยครับแหมสนามนี้เขาสกรีนเวทีมาพร้อมเลยนะม,มาอาวุธชนิดแรกขอลองบาสหน่อยแล้วกันลูกบาสครับลูกบาส นี่เฮ้ยมีฟุตเวิร์กนามีเล่นบาสได้ด้วยฮะแหมเอเอนจะไปเป็นนักบาสซะแล้วม่เล็วเฮเด้งเชือกเล่นงานอังราเดอยู่ฮะเราคู่อย่างบารสใส่คำเล็วเฮก่อนแล้วก็คลอสไลน์อังราเดีมาไหมไม่นะฮะอังราเดโดนดีดทีอยู่มาแล้วก็อาวุธของเอ i s สครับมีโลโก้ของ k ิง g ดอ m a อารีนาครับสนามที่ใช้จัดแล้วก็ริยัตซีซั่น แล้วก็มีสกรีนบนเวทีครับทำเสมือนเลยรู้หรือเปล่าว่า,วาเงินมันหอมหวานอ่ะนี่ซาอุดีอาราเบ,บียเนี่ยเขาเป็นเจ้าใหญ่หมายตอกตะปูตีนี่ลองอาวุธใหม่ฮะองราด้ตีเอ้าเจอสวนโอ้โหเจ็บแสบครับปวดร้าวฮะเอ้าเจอรีเวิร์สครับโดนแบ็คเบรกเกอร์อีกคาเมโลเฮไปเอา ก็อี้มาฮะแต่ตอนนี้เราโดนต่อยอยู่การถืหยุดซ้ำอีกคาเมโลเฮจะตีไม่ทันฮะอาราด่จับเอ้าลวกไปลวกมาโอ้โหเจอมันสุเพกพี่ระวังตะปูนะไม้ตอกตะปูอย่างนั้น <Wow. S 2> ดามเมดมันไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะแต่ว่าลักษณะทางกายภาพมันน่ากลัวซะเหลือเกินนะสำหรับไม้ตอกตะปูวิ่งเข้าไปปั๊มอาราด่คาเมโลเฮโครสไลด์ดี เก้าอี้ฮะตีนี่ตีเก้าอี้นี่เบสิกครับอ,อ้าวอาราเด้ดขึ้นมาตีดิคาเมโลเฮมาโคลสไฟเอลเอเนยล่วงเลยเอ้าวแล้วก็ไปชิงกอดอาราเด้ดครับเฮ้ยคาเมโลเฮนี่คีพคาแรคเตอร์อย่างดีคาแรคเตอร์ตัวตัวโกงครับมาอาวุธประจำตัวมาหน่อยดิไมโครโฟนพี่เหยพี่เหยเฮ้ยกูเล็งใครวะเนี่ยเอาไม่หาย ไม่หลุดเลยมาเล่นงานคาเมโล่ก็ได้ครับอังเดไปเอาไม้มานะแล้วก็จับคาเมโล่ฟาดครับเจอตกด้วยไม้เอามาเองแล้วโดนเองฮะตามระเบียบก็ยงลงเลยคาเมโล่เฮลงฝั่งนู้นครับเดินเป๋มาอังเดเล่นงานต่อมาโตครับอาวุธนี้ขาดไม่ได้ฮะใจเย็นอังเดเอาเจอตกอีก บล็อกไว้ได้ครับสวนคืนไปมันไม่มีเขาเอาอยู่แล้วฮะสามเส้าลุกขึ้นมาเหรอคาเม่รูเฮ hey นี่สวิงกิง้งเน็กเบรกเกอร์ทำไมฉากมาดูต่ำๆดูเตี้ยๆยังไงไม่รู้ฮะนี่วิ่งไปทูบอาร์เดีน,นะเรามีซิกเนเจอร์ครับแต่ยังไม่ทำนะมันทำได้เฉพาะบนเวทีเล่นงานอาร์เดีต่อฮะอจับแบกแบกแล้วก็ ฟาดลงไปกับพื้นคาเมโลเฮมาของเก้าอี้ครับถีบหน้าดิเฮ้ยลูกบาสอยู่ไหนเอออยู่ตรงนี้ไหมไม่ใช่ฮะนั่นเป็นโต๊ะแม่ลูกบาสหายครับเดี๋ยวน่าจะอยู่แถวแถวนี้แหละอันนี้เป็นเก้าอี้มันต้องงม,มครับมันต้องงมเพราะมันมองไม่เห็นครับเอา้าย่างหยิบเก้าอี้อยู่ดีฮะตีอังดเดรคาเมโลเฮจะชูดบาสอะไรละ่ะมีลูกก็ไม่ชูดครับไปทำท่าทำทางเจอลวกมาสปริงตัวลแล้วเตะกา้านคอ มันก็ไปเร่งงานอาราเด่ต่อฮะแม่พากันพากไม่ทันยังไงขออภัยด้วยนะครับจังหวะมันเร็วเหลือเกินเอาเจอทุบครับบล็อกไม่ได้อืมกระแทกได้ท่อนแขนแล้วก็เวียงไปอัดนาวลูกบาสอยู่ฝั่งนี้ครับแม่ไม่รู้ว่ามันหลุดไปตอนไหนเอออยู่ฝั่งนี้ก็ไม่บอกอาราเด้มาเอาต่อยไม่ดนอีกเจอเวียงไปแม่หัวทิ่มครับนึกว่าจะไปชนกับบันได อังเดเ้ก็กลับขึ้นไปบนเวทีครับเราเอาลูกบาสเมื่อก่อนไปให้เขากระโดดเล่นงานกันไปฮะกระโดดหาใครล่ะออังเดเดนี่เราเรามาเล่นกันลูกบาสดีกว่าผมชอบท่านี้ที่สุดแม่เดี๋ยวต้องลองตัว DLC ใหม่แล้วฮะถึงจะเกลียดยังไงแต่ก็ต้องลองเล่นครับเอาไม่โดนอีกเฮ้ย โอ้โหเจอโคลสไลน์ครับโดย c a m ม l o Hayes Springboard close s i e อังราเด้ s p ิ i n อ b o ดบ้างจะเกี่ยวคอไม่ได้ครับเฮ้ยโ,โดนอะไรวะเนี่ยแหม่ไม่ได้ซ้อมกันมาเหรอเฮ้ยทำไมจังหวะมันยึกยักกันแปลกแปลกครับนี่สอกกระแทกอังราเด้อังราเด้เดไม่สนใจ Camilo Hayes จ้องเล่นแต่เราเตะอืมเตะแตล้วกันเตะฮะแล้วก็ถีบหน้า c a m ม l ล Hayes ติดตันอยู่ n e เบรกเกอร์เลย มาแล้วก็ซิกเนเจอร์ครับดูปากเอลเอไนเยครับทิ้งสอกแล้วก็กดฮะมาได้ไหมหนึ่งสองเฮ้ยคับไลูลเฮย,ยองง่ายๆเหรอแม่แมทยังไม่ถึงไหนเลยลูกบาสก็ยังไม่ได้ลองครับอ่ะรดไปเอาอาวุธมาฮะเราหยิบลูกบาสไว้รอแล้วก็ตี เจอทอร,ร์โคงจิมมี่ฮารโอ้โหโดยโดยอังราเด้ไม่ได้ไปเอาอะไรครับแล้วก็ไปตบก้นอยู่ข้างล่างฮนะไม่ใช่ตบก้นนี่ตบขามาเรามี BFT 2ครั้งนะครับเอา้าใส่ไม่ทันอีกนะจะทำอะไรคนระับจะวิ่งเข้ามาถีบเหรอไม่ยอมพัเตะแล้วก็ BFT อมาโต๊ะมาฮนะโต๊ะเอาขึ้นมายังไม่พังเลยเขาไม่รูเ้เฮจะนอนให้โกดซะแล้วเมื่อกี้อโตะไปพิงไว้ก่อน วันนี้ใช้อาวุธให้หมดครับลูกบาสมาเฮอ,อังราเดฟ,ฟื้นขึ้นก่อนนะฮะฟื้นขึ้นก่อนก็ตีเอ้าไม่โดนอีกจะแย่งลูกบาสเหรไม่ยอมครับ <'ll> บล็อกไว้ได้เฮ <Hey, S 1> ใจเย็นนะคาไม่โลเฮก็วิ่งไปวิ่งมาทำอะไร,รัะพี่ Now, เฮ้ยไปฝั่งหนู้นดี <This S 1> แม่คาไม่โลเฮเจอมันซูเปล็กสครับไม่ยอมไปเล่นง,งานอังราเดแล้วก็ลากคอเราขึ้นมาลากไปฮะลากไป,ไปเอ้าเดินเตะลูกบาสมีเสียงนะครับ อะคามเมโลเฮไม่ใช่ดิอังราเดมาเกี่ยวคองหลังฮะแล้วเราติดมุมอยู่พี่โอ้โหเจอตบแล้วก็กดดื้อเลยอะคามเมโลเฮกระเบียดลูกบาสล่วงไปครับล่วงทั้งลูกบาสล่วงทั้งไม้ตะปูนะแล้วก็ช้าท,ทำให้ตายฮะอังราเดเวียงอัดมุมครับอะคามเมโลเฮมาเข่ากระแทกพลิกโศกกดครับเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเจ้าของแชมป์อยู่ตรงนี้ นี่ทีบหน้า <S <S มาไปเอาอาวุธกันดีกว่าครับไม้ตะปูอะไรอะไรก็น่าใช้ฮะอาวุธใหม่เฮ้ยอังดเดรแม่จะตีไม่ทันครับอังดเดรจับอะไรล่ะแม่จะใช้อาวุธแต่ละอย่างที่มันลำบากลำบนเหลือเกินเหวี่ยงอังดเดรไปก่อนฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเ,เอาค่ะไม่รู้เฮนึกว่าจะมาเล่นเราไม่ใช่ครับเอาออกไปแล้วก็กลับเข้ามาคาเไม่รูเฮจับเสียบเข้าล็อกครับยกขึ้นโอ้โหเรียบร้อยเลยถ้าไม่ตาย กดคำอันดรเดมัวแต่ยืนชี้นั่นแหละพี่เฮ้ยไม่น่าฮะอันเดรเดม่ายอมเข้ามาเราต้องใช้ตัวช่วยฮะแม่เข้ามาก็ช้านะทำง,งานอะไรให้มันรวดเร็วหน่อยได้ไหมจะตีไม่ได้ฮะถีบหน้าแล้วกันมาเฮ้ยอาวุธมาคามโลเฮมาตีดีครับนี่มองไม่เห็นเรเหรอจะเดินไปหาอันเดรเด้อยู่ดีครับเอ้าจะโคลสไทบล็อกไ,ไม่ได้ฮะ ตุยท้องเออังราเด้ใจเย็นเบียงเฮเข้าเชื่อไปก่อนอังราเด้มาสปริงตัวอะไรล่ะผมเล่นงานเามิโลเฮฝั่งนี้พี่แหม่บืดไปวืดมานะแมตช์นี้จังหวะมันแปลกๆครับจะตีอะไรล่ะจะเตะเหรอไม่ยอมครับดีีทีเลยิดีดีีีตีลังกาเลยนะลากคออังราเด้ขึ้นมาครับไปไปที่โต๊ะวันนี้โต๊ะต้องพังครับเสียบเอ้าอังราเด้หลบครับหัวทิ่มเลย โอ้โโดนเองครับหัวทิ่มโต๊ะคนด,ดูตะโกนดิสซ awesome. right. ี่ซอซั o ม e อาพยุงขึ้นมาฮะแล้วก็ทำไรครับลากคอขึ้นมาแบบเบาๆนะเสริมแรงไปเฮ hey, รวบกดเฉยรวบกดดื้อๆครับเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาเราช้าทำไมตายหรอกเจอดรอปคิกครับ oh <my> โอ้โหขาไม่รูเฮ อศสยจังหวะกูช้าล้วไม่ตายอยู่แล้วก็จะทําอะไรฮะจะใส่ทํามไม่ตายเหรอยจับแบกแล้วก็พาวเวอร์สแลมเลยสสเอา้าเจอโครสไลน์ครับโดยอังราเดาโอ้โหแล้วตอนนี้ตัวช่วยอะไรไม่มีเลยครับใช้ไปจนหมดจนไม่เหลือจะต่อยหลบได้ฮะเฮ้ยมาเอา้เอาหันมาเจอรวบรวบ,รวบนึกว่าจะรวบกดไม่ใช่ครับยกขึ้นฟาดเฮ้ย เฮไปชูดบาสอยู่ทางล่างครับทีลูกบาสมีจริงๆไม่ใช้ฮะเราเจอกระทืบอ,อยู่นะตอนนี้กดสามเหลี่ยมเออได้แล้ววิ่งเข้าไปถีบหน้าเลยเฮ้ยละเฮมขโมยซีนเฮ้ยไอเฮเฉยโอกาสครับแหมอุซ่าถีบหน้ามัน BFT แล้วกันมาปิดบัญชีกันเถอะแล้ว BFT ครับเรียบร้อย กดครับหนึ่งสองง่ายๆเลยฮะแม่การชนะนี่ไม่ยากครับแต่การเล่นงานคู่ต่อสู้นี่ทุลังทุเลครับอ่ะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะฮะสำหรับ L.A. เอโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับโรทูในอฟอแชมเปียนนะปิดจบกันด้วยแมตช์นี้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อกำลังใจผม,มเลยกันนะครับเจอกันใหม่แมตช์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ oh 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 yeah.